น่าสนใจ โอ้โห เหาฉลามโคตรตัวประหลาด เกล็ดนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ ด้วยปลาวาฬด้วย โอ้โห เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Sea Hotel Fish Scale ขอดเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมมาสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ทำการจับปลาทะเลน้ำลึกมาขอดเกล็ดเลี้ยงอาหารให้กับแขกของเรานี่มากมายกันเลยทีเดียว และก็ได้แนะนำสถานที่ใหม่ๆ ที่ในอนาคตเราจะไปทำการจับปลาชนิดแปลกๆเพิ่มเติมสำหรับใน part นี้นะครับผมพี่ก็จะบอกว่าเราจะทำการจับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระดับน้ำลึกสุดๆ ซึ่งก็ทำการอัปเกรดอุปกรณ์อะไรต่างๆมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ นี่อย่างเช่นตอนนี้มีดในการขอดเกล็ดของเราก็กลายเป็นดาบคาตานะไปเป็นที่เรียบร้อย จากมีดเดินป่ามาเป็นมีดผ่าแตงโม แล้วก็เป็นดาบคาตานะ แล้วก็สำหรับเบ็ดตกปลานะครับผม ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าลงได้ลึกถึง 1,058 เมตร นี่แล้วก็ทำการเพิ่มไฟนะครับส่องสว่างได้ถึง 37 เมตร ตะกั่วนะครับผมสามารถพาเราลงลึกไปถึง 335 เมตรได้แบบทันที เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้เราจะได้ขอดเกล็ดปลาน้ำลึกตัวไหนกันบ้าง ไปเลยเพื่อน นี่เจอพลังตะกั่วโอ้ยโคตรหนัก ลงไปถึง 300 เมตร โดยไม่ต้องใช้สายครับผม เอาละสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มีสายยาวอีก 1,000 เดี๋ยวขอทำการจับปลาที่ยังไม่เคยจับกันก่อน อุ้ยดูสิไฟสว่างครับผม เรียกได้ว่าแทบจะไม่มืด <laughs> โอ้เจ้าปลาตัวยาวที่เราจับใน part ที่แล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย ปลากระเบนนะผม <laughs> แม่อยู่ที่ความลึกประมาณอุ้ย เฮ้ยมีปลาทูน่าอีก ขอจับหน่อย นี่จับปลากระเบนแล้วก็จับปลาทูน่ามาลองขอดเกล็ดกันสักนิดหนึ่ง ปลาทูน่านี่น้ำลึกสุดๆเฮ้ยกว่าจะโดน ตายสักที แล้วก็ลงไปอีกนิดหนึ่งหู นี่มันเฮ้ยปลาพระอาทิตย์ โอ้โหได้มาอีกหนึ่งตัวครับผม <laughs> นี่ปลาชนิดใหม่3ชนิดลองทำการขอดเกล็ดกันหน่อยสิก่อนจะให้อาหารโอ้โห และนี่ก็คือดาบคาตานะของเราโอ้โหปลากระเบนนี่ทำไมเกล็ดมันเยอะขนาดนี้ ขึ้นชื่อว่าหนังนี่มีความแข็ง เอาละค่อยๆอุ้ยแต่ว่าใบดาบของมันค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ ขอดสบายครับผม เกล็ดปลากระเบนโอ้ เอาละออกจนหมดโอ้ยตัวนี้นี่ 3,500 เกล็ดกันเลยทีเดียวตัวต่อไปโอ้ นี่มันโคตรปลาทูน่า น่ากินสุดๆไปเลยนะเนี่ยนี่แหละอาหารชั้นเลิศอุ้ยบลูฟินทูน่าหรือเปล่าไม่น่าใช่ ปึ๊บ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 ทูน่าหางเหลือง โอ้ยเป็นปลาที่ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว โอเค เคยเห็นคนใช้ดาบคาตานะ แม่แล่ปลาอยู่นะเนี่ย 4,500 เนื้อครับผมสุดยอด โอ้โห ปลาพระอาทิตย์ตัวนี้นี่ จะใหญ่ไปไหนเฮ้ยปึ๊บปรืดดูทรงแล้วต้องอัปเกรดมีดก่อนที่เราจะลงน้ำอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นไปจับปลาที่แบบว่าโอ้ยระดับตำนานนี่เกล็ดอาจจะไม่สามารถขูดได้เลยนะ น่าจะแข็งเอ้ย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 โอ้ตัวสะอาดนะผมมาแล้วจ้า เอาอาหารไปกิน 3,000 นะผมโอ้โหเงินมีตัวไหนอีกเอ่ยเพนกวิน 12,000 โอ้โหกินเยอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็พอจะให้กินได้อยู่นะนี่ มา ให้อาหารชิ้นใหญ่ๆโตๆเพื่อการนี้นี่แหละอิ่มแล้วจ้าอุ้ยตั้ง 5,500 ใครอยากหาเงินนี่เลี้ยงเจ้าเพนกวินดีๆเลยนะอุ้ยเจ้าฉลามกินอะไร 20,000 วะเนี่ยสำหรับตอนนี้ขอพี่ทำการอัพมีดใหม่โอ้ยเครมอครับผมดาบอัศวินและรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็จะอัพเบ็ดสักขั้นหนึ่งด้วยนะเบ็ดเต่าในตำนาน <laughs> ต่อไปก็ตะขอจากตะขอเพชรสีแดงจะเป็นอะไรเอ่ยฟรึบ ตะขออเมทิส2ตะขอลงน้ำลึกกันต่อเพื่อน คราวนี้จับเจ้าตัวที่ 1,000 เมตรกันเลยดีกว่าเริ่มเจอปลากระเบน แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมนะ อุ้ยปลาทูน่าครับผม800 เมตร ลงมาอีกลงมาอีก อุ้ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ เจอปลาพระอาทิตย์อุ้ย นี่มันฉลามโอ้ยฉลามอะไรวะเนี่ยอุ้ยฉลามกลายพันธุ์พิลึก ขอสัก2ตัวได้ไหม โอ้ยมันหนีอย่างไว ดีที่อัปเกรดตะขอโอ้ย นี่มันโอ้ยปลาโคมไฟครับผม แล้วแบบตีแทบไม่เข้า แล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่แหละไอตัวที่เราต้องการ1,000 เมตร เดี๋ยวก่อนโอ้โหมันหนีหายไปแล้วลงมาถึงแต่ว่าโจมตียังไม่ดีพออุ้ยปลาใหม่2ชนิดโคตรน้ำลึกดูพลังดาบเครมอหน่อยสิโอ้โห ซูมออกนิดนึงฉลามน้ำลึกเส้นเลือดอะไรก็ไม่รู้ ก็ว่าดาบเครมอนี่ค่อนข้างใหญ่แล้วนะ เฮ้ยแต่ฉลามน้ำลึกนี่มันใหญ่กว่าอีก เอาละอ๋อแต่ว่า2ทีก็ ยังพอจะหั่นได้อยู่เพื่อน เอ้ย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 อยากจะหั่นแบบ perfect ก็ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเกร็ดมันจะเสียหาย อุ้ยละเอียดหน่อยเพื่อนเอ้ยยังไงหนังฉลามเกร็ดฉลามอะไรแบบนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความแข็ง โอ้ คิดดูเอามาขูดวาซาบิยังได้โอ้ย โอ้โหเป็นแผลนิดนึงขอโทษด้วย 7,000 เลยเหรอโอ้โหเพิ่งเห็นมาแล้วจ้าโอ้โห โคตรปลาโคมไฟน้ำลึก 8,200 เจ้านี่ก็โอ้ยเกร็ดไม่ใช่น้อยๆเหมือนกัน ประมาณ2ครั้งอยู่ โอเค ปืดปรืด ค่อยๆเพื่อนค่อยๆนั่นแหละขูดให้หมดขูดให้หมด perfect มาเจ้าฉลามมีเนื้อขั้นสุดยอดให้นายกินเอาไปยัดเข้าปากโอ้โห400 ได้มา 7,700 นี่ดาบทำลายล้างโอ้ดูชื่อก็ damage 55 ใช้ได้อยู่นะต่อไปก็เป็น hook damage อันนี้นี่เริ่มจะขาดไม่ได้ครับผมกลายเป็น magic hook damage 37 นี่กลายเป็นหอกแห่งชัยชนะอุ้ย damage 43 เอาละลงไปล่าเจ้าสิ่งมีชีวิตในตำนานกันเถอะ อะไรใหม่ๆมาเพียบ ดูสิ300 กว่าเมตรอุ้ยทีเดียวเจ้านี่ตายครับผม อุ้ยแสดงว่าแรงจริง ไอ้ตัวตำนานไม่รอดแน่โอ้ย คลังจะเต็มก่อนหรือเปล่าลงมาแล้วจ้า800 เมตรเอ้ยเจอปลาพระอาทิตย์ แล้วก็ 1,000 เมตรเจ้าสัตว์ประหลาดอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ โอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องหา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน่าจะอยู่แถวนี้ ยังไม่เจออีกเฮ้ยเจอแล้วไอ้สัตว์ประหลาดโอ้โห ติดจอเฮ้ย เดี๋ยวก่อนกำลังขึ้นโอ้โหสายหมดพอดีลงมาแล้วจ้า 1,000 เมตร เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ จะหนีไปไหน ว้ายได้แล้วเพื่อน สัตว์ประหลาด 1,000 เมตร โอ้โห แล้วก็ต้องลงไปอีก ปลาสีแดงครับผม โอ้3 ทีตายอุ้ย แล้วเจ้าตัวนี้อะไรอีก เฮ้ย มีเขี้ยวที่น่าสนใจเอ้าหูสายหมดพอดีสัตว์ประหลาดน้ำลึกในตำนาน5 ดาวกันเลยทีเดียวดาบใหม่ของเราโอ้โหต้องมาแม่จัดการเจ้าตัวนี้ เฮ้ยรู้สึกว่าถ้าพลังเยอะไม่ต้องกลัวแบบว่าเกล็ดจะเป็นรอยเลยนะกับพวกตัวที่เกล็ดไม่แข็งขูดเกล็ดสบายครับผมปืดดูดิโอ้โห เวลาขูดเกล็ดแล้วก็เป็นแผลนี่รู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ อุ้ยขนลุกขนชันทั้งตัว โอ้ โคตรตัวประหลาดเฮ้ยแล้วเกล็ดยังใหญ่ดูสิทุกคน <laughs> เกล็ดนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะมาโอ้ยมีดโคตรเล็กเฮ้ย เดี๋ยวดูสิ เราต้องใช้ความพยายามเท่าไหร่เอ่ย นี่เกล็ดนี่อุ้ยมีจำนวนถึง 12,000 โอ้2 ทีก็ยังไม่ได้ จะเกิดบาดแผลขึ้นหรือเปล่า อย่างน้อยก็ต้อง3 ทีครับผม เฮ้ยความละเอียดต้องมาแล้วนะโอ้ยโอ้เป็นแผลอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันอาจจะเสียหายได้อึ๊บอึ๊บ โอ้ นั่นแหละ เก็บรายละเอียด ลีเวียธานเหรอเนี่ย เจ้าตัวนี้เพิ่งอ่านชื่อ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานนี่หว่า เจ้าลีเวียธาน ปลาไหลสายพันธุ์หนึ่งที่มีหนาม จัดการไม่น่าจะง่ายเลยนะ เฮ้ย แต่ว่าดาบของเราใหญ่พอจะปาดได้แบบ สบายๆ อุ้ย ใช้ได้นะเนี่ย perfect เอาไปกินเพื่อน เจ้าตัวเล็กไม่เหมาะกับอาหารของเรา โอ้โห ฉลาม มา เดี๋ยวเราจะช่วยดูดาบสิ เฮ้ย ลอกสบายเลยเห็นไหม <laughs> โอเคได้เงิน เพนกวิน 12,000 เอาเนื้อชิ้นยักษ์ไปกิน เดี๋ยวเราอาจจะต้องอัปเกรดเบ็ดเพิ่มเติมแล้วนะตอนนี้ โอ้โห เบ็ดเสือขาว <laughs> น่ารักดีนะ ลงได้ถึง 1,183 เมตรแล้วตอนนี้ เบ็ดอะไรวะเนี่ย เท่จริงๆ โอ้โห ดาบเลเซอร์ น่าลองใช้ในการขอดเกล็ด พี่ขอทำการอัพตะกั่วเพิ่มเติมดีกว่า เราจะได้ลงไปแบบว่าลึกๆกว่าเดิม โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับพวกปลาด้านบน โอเค ลงได้ลึกถึง 400 เมตร เดี๋ยวเราจะไปจับปลาที่เมื่อกี้ยังไม่เจอ เป็นไง ลงมาลึก 400 เมตร โอ้ เล่นง่ายขึ้นเยอะ มองดูให้ดี เจ้าปลา อุ้ย รีเวทานอีกแล้วเพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ไงตัวนี้ เอาไปแล้วนี่ น่าจะมีอีกนี่ไง โอ้ย เจ้าเขี้ยวยาวตัวยักษ์ เฮ้ย โจ ทำร้ายมันเอ้ย โอ้โห ต้องวนกลับไป โจมตีครับผมเรียบร้อย แล้วก็ลงไปลึกอีก ข้างล่าง โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย blobfish น่าจะใช่ เฮ้ย เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่ง ดูสิ มีอีกหรือเปล่าเอ่ย วนดูรอบๆไม่เจอ มา งั้นก็ลงไปให้ลึก อุ้ย เฮ้ย ไอตัวนี้ ตัวเขียวๆ เฮ้ย สายเบ็ดจะรีบหมดไปไหน ได้มาอีก2ชนิด โอ้โห ไอปลาตัวนี้แหละ เฮ้ย เขี้ยวอย่างใหญ่ เขี้ยวอย่างยาว ปลาอะไรเอ่ย ปลายักษ์ ชื่อของมัน ปืดปรืด กวาดเนื้อให้มันสะอาดนะเพื่อน เฮ้ย อย่าให้เสียชื่อ ปึ๊บปรึบ ดาบเลเซอร์ใช้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปอีกขั้นหนึ่งก่อน นี่ กลายเป็น damage 82 ดาบของซาบูสะหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เจ้าปลา blobfish จริงด้วย ใช้ดาบใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย เกล็ดก็ยังออกแบบค่อนข้างจะยาก ปึ๊บปรืบ 2 ที ดาบต้องใหญ่จริงๆ ไม่งั้นนี่เอาไม่อยู่ เดี๋ยวเราก็รีบเปลี่ยนขั้นเลยดีกว่านะ โอเค perfect เปลี่ยนเป็นดาบอีกขั้นหนึ่ง โอ้โห Emperor Sword ดาบจักรพรรดิลืมดูเลยว่าเนื้อที่เราขูดมาได้โอ้ย12,000 13,000ครับผม งั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บเงินรัวๆก่อน โอ้โหฉลาม 20,000 นี่ของดีมีให้กิน เอาไป 900 ก็มีเพื่อน โอ้ชิ้นเล็กๆ ขอบใจมาก ปลาวาฬช่วยปลาวาฬด้วย โอ้โห อัปเกรดความรุนแรงในการจับปลากันบ้างครับผม นี่โอ้ย trident ตรีศูนย์ของโพไซดอน เดี๋ยวครั้งนี้พี่ขออัปเบ็ดเพิ่มเติมหน่อยนะ นี่เบ็ดมังกรเขียว <laughs> Cyber World โอ้โห เบ็ดอนาคตลงได้ 1,482 เมตร ครั้งนี้จะต้องได้อะไรดีๆแน่นอน ไอปลาเขียวตัวนี้ ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ ได้แล้วเพื่อน หุย นี่มันปลาอะไรวะเนี่ย น่าสนใจ โอ้โห เหาฉลามแต่เป็นแบบ <laughs> เหาฉลามที่เป็นฉลามซะเอง โอ้โห นี่มันฉลามปากกว้าง โอ้ย ได้ตัวใหม่มาอีก 3 ชนิด และดาบของเราก็ โอ้โห พอเป็นตัวนี้ ปาดได้ในทีเดียว Pacific Wolffish โอ้ย ปลาหมาป่าแปซิฟิก ตัวนี้เกล็ดแข็ง อุ้ย ดาบนี้เริ่มไม่เข้ากันอีกแล้ว เกล็ดของมันค่อนข้างจะหนา ลำตัวเป็นสีเขียวๆ โอ้ ค่อนข้าง perfect เกล็ดตั้ง 15,000 รีโมล่า ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อุ้ยเกล็ดอย่างละเอียด โอ้ ดาบก็ดูเล็กไปทันที ปืดปรืดเจ้าตัวนี้ 17,000 เฮ้ย ถือว่า อย่างกับฉลามหรือไม่ก็เหาฉลามปลาวาฬ เป็นตัวที่หน้าตาเท่อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ฉลาม basking เฮ้ย ฉลามปากกว้างครับผม ตัวนี้นี่ก็ 19,000ครับผม โอ้ ลำตัวโคตรเท่ สีน้ำตาลน้ำตาล ปั๊บรับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สำหรับใน part นี้ ก็เรียกได้ว่าได้เห็นสิ่งมีชีวิตจากหลุมลึกที่แต่ละตัวนั้นโหดสุดๆ ก็สำหรับในคราวหน้านะครับผม เราจะดำดิ่งไปให้ถึง 1,500 เมตร เพื่อไปจับสิ่งมีชีวิตยักษ์ในตำนาน ตัวสุดท้ายในท้องทะเลแห่งนี้ แล้วก็จะได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่กันแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะ ขอกำลังใจกันเยอะๆนะครับทุกคน ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ